สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อรรถมีรถตักนะฮะ เป็นของ KOMATSU รุ่น WA380 รุ่น 6 นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย 380 นะครับ บุ้งกี๋ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นบุ้งกี๋ที่มีขนาด 3 คิวครึ่งแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ standard ที่ 3 คิวครึ่งนะครับ สภาพบุ้งกี๋ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็โอเคเลยนะครับ ไม่มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี๋เลยนะครับ นี่นะ 380-6 นะครับ คันนี้นะครับ ขนาดยางของเขาเนี่ยจะเป็นยางเบอร์ 23.5 25 นะครับ เป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ 3 คิวครึ่งนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสภาพยางเขามาสวยหมดเลย 4 เส้นนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ เป็นยางญี่ปุ่นแท้ๆหมดเลย 4 เส้นนะครับเนี่ยนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ตามสไตล์รถที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ เกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ เกียร์ของเขาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเกียร์ออโต้มาให้นะครับ มีฟังก์ชันเกียร์ออโต้ manual นะครับ มาให้เราเลือกใช้งานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนหัวเก๋งอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะ 380 รุ่น 6 นะครับ คันนี้ก็มาสภาพโอเคนะ ตัวลงตัวรถเนี่ยไม่มีรอยผุนะครับ เนี่ยนะ คัสซีตัวรถไม่ผุนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะครับ อันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งหัวฉีดของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพใกล้ๆกันครับ เนี่ยนะครับ สภาพเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดเนี่ยแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็พอเขาเป็นโฉมใหม่ขึ้นมานะครับ ระบบพัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบนี้นะครับ ความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ หน้างานญี่ปุ่นนะฮะ เขาค่อนข้างจะคำนึงความปลอดภัยของตัวรถและผู้คนนะฮะ เขาจะมีกล้องหลังติดมาให้ด้วยนะครับเนี่ยนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเชื่อมไปที่หน้าจอด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางญี่ปุ่นหน้างานเก่าเนี่ยเขาติดมานะครับเนี่ยนะฮะ มาเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ สภาพยางสวยนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องฝั่งเทอร์โบให้ดูครับ นี่นะครับสภาพเครื่องฝั่งเทอร์โบเนี่ยก็สวยไม่แพ้ฝั่งหัวฉีดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับรหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ของ KOMATSU เขาเรียกว่านะรหัส 6D107 นะขออภัยนะนึกนานไปหน่อยนะ 6D107 นะครับเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานของรถตัก 380 คันนี้นะครับ นี่นะสภาพโอเคนะครับหัวกงหัวเก๋งเนี่ยไม่ผุนะครับ นี่นะ เนี่ยลองดูช่วงแขนนะครับแขนนี้ไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับ นี่นะอันนี้จะเป็นสภาพรอบคันแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว 380-6 คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของที่นั่งคนขับกันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองขับลอง test กันดูนิดนึงนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปดูกัน ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งหน้าบนคนขับนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว 380 รุ่น 6 คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะ สภาพภายในก็โอเคนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยแน่นอนเป็นรถรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับระบบ control ของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันการใช้งานเกียร์ของเขาเนี่ยมีมาให้เลือก2โหมดด้วยกันนะครับเป็น manual นะฮะ manual ที่เลือกปรับเกียร์เองตามมือนะครับแล้วก็เป็น auto เนี่ยก็จะมี2ระดับให้เลือกนะครับเป็น auto low กับ auto high นะครับอันนี้ก็สามารถเลือกปรับได้ตามเขาเรียกว่าไงนะตามความถนัดของคนขับได้เลยนะครับนี่นะฮะ พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอปิดประตูก่อน โอเค นี่นะเริ่มแขนก่อนเลยเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่นะกดตัวลอยนิ่มๆสบายๆเลยนะครับนี่นะเครื่องไม่โหลดนะครับปั๊มไม่วูบนะครับนี่นะ กดตัวลอยได้สบายๆนะครับตัวนี้ แรงปั๊มโอเคนะแรงปั๊มดีใช้ได้เลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวลองกำลังแขนให้ดู นี่นะแขนเนี่ยก็ไวตามไม้ตามมือนะครับเป็นตามสไตล์รถรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็จะทำงานได้ค่อนข้างไวตามไม้ตามมือมากๆนะครับ นี่นะ จังหวะความหงายเนี่ยก็ตามไม้ตามมือเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันนะครับ นี่นะเบรกมือก็จะเป็นไฟฟ้าแบบใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่เกียร์ให้ดูนะครับว่าเกียร์เขาเนี่ยใช้งานได้ครบหรือเปล่านะครับ นี่นะปลดเบรกมือปุ๊บ มาเดี๋ยวผมขอตั้งหลักก่อนนะครับ นี่นะเดี๋ยวเดินหน้าที่เกียร์1ก่อนนะครับ เกียร์2นะครับ ปึ๊บเกียร์3นะครับ เกียร์4นะครับ นี่นะก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับพวงมาลัยก็นิ่มดีนะครับด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะครับนี่นะฮะถึงแม้ว่าเป็นรถใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยการทำงานเนี่ยก็จะเบาไม้เบามือมากๆนะครับเดี๋ยวลองถอยหลังเริ่มที่เกียร์1นะครับ เกียร์ 2นะฮะ เกียร์ 3 แล้วก็เกียร์ 4นะครับเนี่ยนะระบบเกียร์ใช้งานได้ครบนะครับ เกียร์ก็ทำงานได้แรงดีปกติเลยนะครับเนี่ยนะฮะโอเคเลยนะครับตัวนี้นะครับ สภาพภายในก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ระบบแอร์มาเย็นพร้อมใช้เลยนะครับ ถ้าในสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของสภาพภายในที่นั่งคนขับนะครับ แล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว 380-6 คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 380 รุ่น 6 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับละเอียดละเอียดตอนที่เขาขับทดลองใช้งานนะครับที่หน้าร้านเนี่ยส่งให้กับลูกค้าได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับนี่นะฮะคันนี้นะครับก็มาครบพร้อมใช้เลยนะฮะระบบต่างๆเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับสภาพรอบคันเนี่ยก็โอเคเลยนะสภาพดีเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA 380 รุ่น 6 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ